สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสิ่งละอันพันละน้อยที่เป็นประโยชน์กับท่านเพื่อเสริมโชคเสริมเฮงมาเล่าสู่กันฟังครับ การไหว้เทพเจ้าโชคลาภไฉ่สิงเอี๊ยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การไหว้เทพเจ้าโชคลาภนะครับ ถือเป็นประเพณีที่คนจีนได้ไหว้สืบทอดกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันทุกชนชั้นนะครับ จะมีการไหว้ตรงนี้ ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ได้รับอิทธิพลตรงนี้มาเต็มๆ เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีการติดต่อเจริญสัมพันธไมตรีค้าขายกับประเทศจีนตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการไหว้เทพเจ้าโชคลาภหรือไฉ่สิงเอี๊ยะนะครับ ในปีนี้ว่าทำกันยังไงครับ ในปีนี้นะครับ ฤกษ์ไหว้เนี่ยก็คือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
จนถึงตีห้าของเช้าวันที่สิบสองครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดนะครับ เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด โดยปีนี้เนี่ยองค์เทพจะเสด็จมาทางทิศตะวันออก ฉะนั้นเนี่ยในการไหว้นะครับ เราจะหันหน้าไปทาง
ทิศตะวันออกนะครับ
เครื่องสักการะครับ จะมีดังนี้ครับ ก็คือหนึ่ง รูปภาพหรือรูปปั้นองค์ไฉ่สิงเอี๊ยะนะครับ เวลาไหว้ก็ให้ระลึกถึงท่านนะครับ ตามรูป อันที่สอง แจกันดอกไม้สดหนึ่งคู่ครับ สาม เทียนแดงหนึ่งคู่ สี่ กระถางธูปหนึ่งใบ ปกติครับใช้แยกต่างหากนะครับ เพราะเมื่อเวลาไหว้เสร็จต้องอัญเชิญเข้าบ้านแล้วก็ตั้งบูชาไว้ตลอดทั้งปี ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบตอนท้ายครับ ห้า ธูปสามดอกต่อหนึ่งคนนะครับ หก หงิ่งเตี๋ยสิบสองชุดครับ เจ็ด กิมหงิ่งเต้าหนึ่งคู่ แปด เทียนเท่าจีหนึ่งชุด เก้า ผลไม้ห้าอย่าง สิบ สาคูแดงต้มสุกห้าถ้วย ในส่วนของสาคูอะครับ เวลาต้มพอสุกแล้วเนี่ย ก็ให้ใส่น้ำแดงเฮลบลูบอยครับ คนให้ทั่วๆจนเป็นสีแดงนะครับ ก็ถือเป็นอันใช้ได้ครับ สิบเอ็ด น้ำชาห้าถ้วย สิบสอง ข้าวสวยห้าถ้วย สิบสาม เทียบเชิญแดงหนึ่งแผ่น ตัวนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบครับ สิบสี่ ขนมจันอับหนึ่งจาน สิบห้า กระดาษสีเขียวหนึ่งแผ่น ก็คือเป็นเทียบเชิญสีเขียวนะครับ สิบหก เจไฉห้าอย่างนะครับ เจไฉเนี้ยก็ประกอบด้วยเห็ดหอม เห็ดหูหนู ดอกไม้จีน วุ้นเส้น ฟองเต้าหู้ เป็นของที่ยังไม่สุกนะครับ ปกติชุดไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนะครับจะมีขายตามศาลเจ้าจีนทั่วไปหรือร้านขายพวกของมงคล หรือร้านเกี่ยวกับของเซ่นไหว้จีนตัวนี้จะมีเยอะมากเลยนะครับเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้เช็คดูนิดนึงนะครับว่าของเนี่ยครบไหมซึ่งบางร้านเนี่ยเขาจะจัดเป็นชุดเล็กบางทีถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ยเขาจะจัดเป็นชุดเล็กซึ่งมันจะไม่ครบนะครับซึ่งถ้าไม่ครบเนี่ยก็ไปหาซื้อเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวกของไหว้อย่างอื่นเช่นข้าวสารผลไม้สาคูแดงเจไฉให้เตรียมวันไหว้ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหาไม่ครบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของที่เป็นของไหว้ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือต้องมีเทียบเชิญสีแดงและสีเขียวสองอย่างนี้นะครับจำเป็นมากเพราะเราต้องเขียนชื่อและที่อยู่ของเราลงไปนะครับรวมถึงต้องเขียนเชิญองค์เทพไฉสิงเอี๊ยะนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของขั้นตอนวิธีการไหว้ครับในการจัดเตรียมของไหว้นะครับเราวางทุกอย่างลงบนโต๊ะตามรูปภาพนี้เลยนะครับดูง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จัดทิศจัดทางหันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับซึ่งปีนี้องค์ไฉสิงเอี๊ยะจะเสด็จมาทางทิศตะวันออกในแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยทางครูบาอาจารย์ก็จะให้ฤกษ์ดูฤกษ์ดูยามแล้วก็ดูทิศที่เสด็จมานะครับโดยตรงนี้เนี่ยอยู่ในศาสตร์ชั้นสูงอีกทีหนึ่งของในเรื่องของฤกษ์ผานาทีในวิชาของฮวงจุ้ยจีนนะครับ คราวนี้ให้ทุกคนอยู่หน้าโต๊ะและผู้ที่ไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับท่านนะครับคราวนี้สำคัญคนที่ไหว้คนแรกนะครับต้องไม่ใช่คนที่เกิดปีชงหรือเฮงไห่กัวนะครับขอย้ำนะครับคนแรกต้องเป็นคนที่ไม่ได้เกิดปีชงไม่โดนชงไม่โดนเฮงไม่โดนไห่ไม่โดนกัว ลำดับถัดไปครับให้นำเทียบเชิญสีเขียวนะครับเพื่อเชิญเทพเจ้ามาวางไว้บนโต๊ะนะครับแล้วนำเทียบสีแดงมาเขียนขอพรจากเทพเจ้านะครับตามความต้องการของแต่ละบ้านแต่ละบุคคลเลยครับและให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนะครับทุกคนลงในบ้านให้หมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมีคนถามว่าถ้าคนไม่ได้มาไหว้เนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานญาติพี่น้องเขียนชื่อลงไปได้ไหมเขียนไปได้เลยครับสิ่งสำคัญก็คือเขียนคำที่ต้องการขอพรจากองค์เทพเจ้าโชคลาภนะครับเพื่อให้ท่านประทานมาให้ในปีนี้ สำหรับคำกล่าวอัญเชิญนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีในใบเทียบอยู่แล้วที่เราเขียนอธิษฐานส่วนถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยหลักๆทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับให้เปล่งเสียงหรืออธิษฐานในใจก็ได้นะครับว่าวันนี้ข้าพเจ้านายนางนางสาวขอเรียนเชิญองค์ไฉสิงเอียโปรดเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาซึ่งมี จุดๆๆมีอะไรท่านก็ว่ากันไปนะครับ ตามรายการที่ผมบอกไว้แล้ว และหลังจากที่องค์ท่านได้รับเครื่องสักการะเหล่านี้แล้วเนี่ยจงโปรดประทานพรและขอบุญบารมีจากองค์ท่าน ช่วยคุ้มครองให้บิดามารดา ปู่ย่าตายายลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญพร้อมกับลูกหลานรวมถึงครอบครัวให้มีความสุขรวมทั้งบริวาร พบเจอแต่โชคลาภอะไรก็ว่ากันไปบลาบลาบลานะครับ ค้าขายร่ำรวยหรืออาจจะขอพรอะไรก็ได้ ที่ท่านอยากจะขอเป็นเฉพาะนะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วน่ะ มีหลายคนถามว่าแล้วจะเก็บโต๊ะเก็บสิ่งของได้ตอนไหน มีทริคครับ ก็คือ รอให้ธูปหมดครึ่งดอกครับ จึงจะเริ่มเก็บโต๊ะบูชาได้ โดยทำตามขั้นตอนแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือนำของไหว้ที่เป็นกระดาษทั้งหมด รวมถึงเทียบเชิญสีแดงสีเขียวนะครับ ไปเผาไฟนะครับ ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เพื่อให้สำลิดผล แล้วอัญเชิญองค์เทพไท้ส่วย กระถางธูปที่ยังมีธูปติดอยู่เลยนะครับ พร้อมเทียนแดง ส่วนเทียนแดงเนี่ยดับได้เลยนะครับ นำเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ปิดประตูบ้านเพื่อเชิญองค์เทพไท้ส่วยเข้าบ้าน นำกระถางธูปพร้อมเทียนเนี่ยไปวางบริเวณหิ้งพระนะครับ หรือบริเวณที่เป็นจุดที่เรามองดูว่าเป็นจุดที่เป็นมงคลนะครับ แล้วหันออกหน้าบ้าน แต่ถ้าไม่ได้หันออกหน้าบ้านไม่สะดวกก็วางตามที่เป็นจุดที่เป็นหิ้งบูชาโต๊ะบูชาโต๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ในส่วนของที่รับประทานได้นะครับ ท่านจะทานไว้เลยก็ได้ หรือจะเก็บไว้รับประทานวันหลังก็ได้นะครับ ไม่ควรทิ้งให้แจกก็ได้นะ เพราะถือเป็นสิ่งที่มงคล ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยนะครับ ในเรื่องของการไหว้
เทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะประจำปี
สำหรับคนที่ไหว้ทุกปีอยู่แล้วเนี่ยจะมีทริคอยู่ข้อหนึ่งครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้วเราไหว้แล้ว แล้วกระถางธูปธูปนะครับ ธูปกับเทียนเนี่ยที่เราไหว้แล้วเนี่ย ปีนี้ตอนที่เราเผาชุดใหม่เข้าไปเนี่ย เราก็เอาธูปแล้วก็เทียนเผาไปด้วยนะครับสำหรับปีนี้ แล้วเอาของใหม่ไปวางไว้แทนที่เดิมนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สวัสดีครับ